สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรายังอยู่ที่บ้านเวียงยองละปูนนะครับ อันบ้านเวียงยองละปูนนี่เปิ้นก็มีที่แอวที่ชมแหมเยอะแยะมากมายนะครับ บริเวณกำแพงถนนนี่ก็มีกลุ่มศิลปินนะครับ เปิ้นมาวาดรูปทำอย่างน่าฮักน่าฮักไว้นะครับ เป็นรูปการ์ตูนบริเวณกำแพงหัวนะครับ ซึ่งแสดงถึงวัฒนธรรมแล้วก็มีกำอู้ถึงคนยองนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะหมอกม่วนกันนะครับ ไปครับ ไปกับโกตีโวโก เหมือนเดิมครับ loongtrivo เหมือนเดิมครับ เรามาเริ่มต้นกันจากบริเวณหน้าวัดต้นแก้วนะครับ หรือว่าสี่แยกบ้านเวียงยองนี่นะครับ ตัดนี่ก็จะมีห้านขายข้าวซอยนะครับ ชื่อว่าข้าวซอยบ้านยองนะครับ ก็มาแวะแอวได้นะครับ แวะจิ้มได้สำหรับข้าวซอยที่นี่นะครับ จากสี่แยกนี้ถ้าเราเตียวไปทางวันตกนะครับ จะหันมีตุ๊กตาตัวใหญ่นั่งอยู่นะครับ เปิดแปลงตุ๊กตาไว้นะครับ ถนนนี่เป็น street art ของบ้านเวียงยองนะครับ หรือฮ้องว่าเป็นถนนวัฒนธรรมบ้านเวียงยองก็ได้นะครับ ตุ๊กตานี่เปิ้นก็จะเหมือนกับว่านั่งดูถนนพื้นถนนนะครับ ซึ่งมีหลากหลายสีสันลวดลายนะครับ โอ้ ไปเตียวพอนี่นะครับ สีเปิ้นจัดงามนะครับ อ่า พื้นถนนนี่ก็จะวาดเป็นรูปเป็นเรื่องเป็นราวต่างๆของบ้านเวียงยองนี่ก็อย่างใดนี่นะครับ ยาวสื่อไปจนพ้นนะครับ ถึงหิมน้ำพุ่นนะครับ อ่า ถ้าแสงดีๆนะครับ จะหันลวดลายชัดหน่อยนะครับ พอดีวันนี้แดดให้แห้งไปหน่อยนะครับ เงาของอันหลังคาอะไรอย่างก็มาปาดลวดลายเปิ้นนะครับ การตกแต่งระบายสีมูนี่ก็ถ้าจะเป็นฝีมือของอันกลุ่มป้ายสีอีกครับเนาะ เปิ้นก็ทำจัดงามนะครับ มาช่วยกันเขียนกันวาดนะครับ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นลวดเป็นลายก็เป็นแหมอันหนึ่งที่อันเชิดหน้าชูตาได้สำหรับบ้านเวียงยองนะครับ นอกจากนั้นก็ถนนสายนี้ก็ทุกวันศุกร์นะครับ จะเป็นถนนคนเดินเนาะ ก็จะมีครัวมาขายนะครับ มีกิจกรรมทางวัฒนธรรมอย่างหลายอย่างด้วยครับเนาะ ที่อันเปิ้นเอามาแสดงที่นี่นะครับ ในช่วงวันอื่นๆนะครับ วันธรรมดาอย่างก็พอมีสินค้าหัตถกรรมอย่างขายแถวข้างต่างอยู่พ่องเนาะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่าเมกาจะมันสมองใดนะครับเนาะ ถ้าเมกามันก็ตั้งนักหน่อย ถ้าเมกาอิดหน่อยวันนี้ก็นับสตางค์อยู่บ้านไปก่อนเลยนะครับแต่ว่าคนก็ยังสามารถที่จะไปเที่ยวไปแอวไปถ่ายรูปไปเซลฟี่อย่างได้นะครับ เพราะว่าลวดลายสีสันเพิ่นยังอยู่นี่ตลอดนะครับ ก็วันที่เฮาไปถ้าเป็นแดดร่มลมตกหน่อยก็จะสีสันสดใสหน่อยเนาะ ตอนนี้ถ้าเอาเตียวมาจนสุดทางนี่นะครับ ก็จะเป็นน้ำกวงนะครับ น้ำกวงนี่ก็จะไหลผ่านหน้าวัดนะครับ หน้าวัดพระธาตุนะครับ ตัดนี่ก็จะมีสะพานข้ามน้ำมีหลังคานะครับ ข้างๆนี่ก็จะมี ทางสำหรับรถเครื่องนะครับ สามารถล่นไปล่นมาได้เนาะ ที่นี่เพิ่นก็จะฮ้องว่าขัวมุงนะครับ ซึ่งแปลว่าสะพานที่มีหลังคาคลุมนี่นะครับ ขัวนี่ก็สะพานนะครับ มุงก็หมายความว่ามีหลังคาเนี่ยนะครับ หรือซ้ำเตื้อเพิ่นจะฮ้องว่าขัวมุงท่าสิงก็ได้นะครับ เพราะว่าอันจะไปขึ้นที่ท่าสิงหน้าวัดนะครับ ปัจจุบันนี้นอกจากเป็นขัวเตียวข้ามน้ำแล้วนะครับ สองข้างทางนี่ก็ยังเป็น ฮ้านขายครัวนะครับ มีห้านขายขนมเป็นของฝากอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะซื้อเอาไปเที่ยวกินเดินเล่นไปอะไรอย่างก็ได้นะครับ แล้วก็มีสินค้าอื่นๆแหมนักนะครับ สำหรับที่นี่เนาะ มีงานหัตถกรรมเล็กๆน้อยๆ รูปแบบน่ารักน่าดูนะครับ อย่างเช่นอันที่ว้องผมพวกนี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นตุ้มหูเนาะ ตุ้มหูอย่างนี้ถ้าจะใหญ่สักหน่อยกัน <laughs> แต่ก็งามดีนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีหมู่เสื้อผ้าพื้นเมืองนะครับ ที่ประยุกต์รูปแบบมาจากอันเสื้อผ้าเจ้ายองนะครับ แต่คือมันเข้ากับสมัยตันสมัยไส้แล้วก็งามเนาะครับเนาะ มีงานหัตถกรรมเครื่องจักสานเนี่ยเปิ้นแปลงพัดจากอันโหยนะครับ เวลาวีไปนี่ก็จะได้เตือนตัวเก่าไปนะโหยโหยโหยนะครับเนาะโหยที่บรรทุกก็แปลงวีแปลงพัดก็จัดเหมาะนะครับ สามารถเอามาใช้งานได้นะครับ ดีกว่าขว้างไปบ่ได้นะครับ นอกนั้นก็ยังจะมีงานเครื่องหัตถกรรมอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเครื่องนุ่งห่มนะครับ ทำจากผ้าฝ้ายงามๆเนี่ยครับ เป็นผ้าสิ้นพ่องเป็นเสื้อพ่องนะครับ มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ หรืออาจจะเป็นม่านเป็นอย่างนะครับ อันนี้เป็นหมู่ผ้าฝ้ายนะครับ เดี๋ยวมาก่อยนะครับ หมู่ผ้าฝ้ายนี่ก็จะมีนักเป็นสิ้นเป็นเสื้อนะครับ มีตึงแบบสมัยบะเก่า มีตึงแบบใหม่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นของแม่ยิงเนาะ สำหรับเสื้อผ้านี่ของผู้ชายก็มีพ่องนิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับคุณผู้หญิงคุณแม่บ้านนี่ก็โอ้เสื้อผ้าอย่างอี้เหมาะเลยนะครับ เตียวดูก็จะหันว่ามีผ้าย้อมสีเป็นเทคนิคบาติกเนาะ ปกติบาติกนี่จะเป็นของทางภาคใต้นะครับ แต่อันนี้เพื่อเอามาทำในรูปแบบภาคเหนือก็ชัดงามครับ เป็นลายดอกลายดวงนะครับเนาะ สินค้าที่เป็นสินค้า โอท็อป จากร้านค้าท้องถิ่นหมู่นี้นะครับ ราคาบ่สูงนะครับ ราคาบ่สูงแล้วก็คุณภาพค่อนข้างดีนะครับ ถ้าซื้อไปหาไปใจ๊ก็น่าจะติดอกติดใจวันหลังซื้อมาปิ๊กมาซื้อได้แหมตี้ละปูนนี่นะเนาะ ของฝากของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกเป็นหูปจ้างหูปอย่างนี้นะครับ อ่า สำหรับที่จะเอาไปฝากได้เป็นกระเป๋าใส่เหรียญนะครับ ราคา สิบบาท สิบสองบาทเลยนะครับ ก็บ่แพงนะครับ ซื้อไปฝากลูกฝากหลานได้เนาะ นอกจากนั้นก็ยังมีเป็นหมู่กระเป๋าหมู่อย่างนะครับ เปิ้นก็ทำลวดลายสีสันน่าฮักเป็นหูปเมงต่างๆเนาะ น่าอุดหนุนนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีรูปแบบอื่นๆแหมเนาะครับ สำหรับกระเป๋าเนาะครับ เป็นกระเป๋าห้อยข้างกระเป๋านิดกระเป๋าหน่อยนี่นะ แล้วก็มีหมู่ที่มันยังเป็นอัน อ่า งานหัตถกรรมอื่นๆ อย่างเช่นเอามาทำเป็นหมอนนะครับ หมอนหนุนหมอนกีบคออะไรอย่างนี้นะครับ มีสปะนะครับ สีสันสวยงามน่าใจนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีสินค้าหมู่ที่เปิ้นทำมาอย่างเป็นหมวกนี่นะครับ หรือว่าเตียวเนี่ยที่เปิ้นเอาผ้าขาวม้ามาแปลงนี่นะครับ เตียวจ้างก็มีนะครับ เอ่อ กำลังเป็นที่นิยมราคา ห้าสิบบาทนะ ถูกขนาดนะครับ เตียวจ้างเนี่ยปกติตัวร้อยร้อยปลายนะครับ นี่ ห้าสิบบาทเนาะ ก็สามารถหาซื้อได้นะครับ สินค้าของเปิ้นโดยเฉพาะผ้าไหมยกดอกนี่นะครับ เป็นสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของอันจังหวัดลำพูนนะครับ เป็นของที่มีชื่อเสียงนะครับ ผ้าไหมยกดอกนะครับ อยู่กู้เมืองลำพูนมาเมินนานนะครับ ใครไปใครมาก็มาแวะซื้อหาสินค้า อันที่มันเป็นผ้าไหมยกดอกนี่ได้นะครับ ก็นับว่าเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงมายาวนานนะครับ สำหรับผ้าไหมยกดอก เปิ้นก็พัฒนาสินค้าเปิ้นมา อ่า นักเลยนะครับ ก้าวหน้าขนาดว่าเดี๋ยวมาทำเป็นรองเท้าเป็นอะไรยังก็ได้นะครับ ฮือทันกับยุคสมัยเนาะครับ สำหรับอันสินค้าผ้ายกดอก ซึ่งสมัยก่อนนี่ผ้าไหมผ้าอย่างนี้ใช้สำหรับเจ้านะครับ เจ้านายเนาะ สมัยนี้ก็สามารถเอามาใช้กับคนบ้านคนธรรมดาก็ได้นะครับ สีสันลวดลายงามเหลือของเจ้าสมัยก่อนนะครับ ถ้าไปกอยดีๆนะครับ เพราะว่ามีการพัฒนาขึ้นมาแล้วยกดอกอย่างงามเลยนะครับ มีตีนสิ้นมีอย่างพร้อมครับเนาะ เอามาดูตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ เป็นผ้าทอนะครับ เป็นผ้าผ้าทอของเจ้าเมืองยูนะครับ เมืองยูนี่เป็นเจ้ายองกันนะครับเนาะ เปิ้นก็มีผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเปิ้น นอกจากนั้นก็มีหมู่เครื่องประดับด้วยนะครับ เตียวกันต่อไปนะครับ ทางเพก็จะมีหมู่งานหัตถกรรมมีหมวกนะ หมวกกุบนี่นะครับ <laughs> หมวกอย่างนี้ได้สำล้อใส่สมัยก่อนนะครับ บัดเดี๋ยวนี้ก็คนเอามาใส่ได้นะครับ มีห้านจำหน่ายเครื่องหนังด้วยนะครับ เป็นหนังแต้นะครับ เป็นกระเป๋าใส่ธนบัตรนี่โอ้แก่นร้อยถูกขนาดครับ แล้วก็มีหมู่งานหัตถกรรมอื่นๆ อย่างเช่นหมู่โคมกระดาษนี่ก็มีนะครับ เป็นโกมนี่นะครับ โกมแบบรูปแบบโบราณ โกมอันทางมดส้มนี่นะก็มีขายที่นี่ ตังไปปลายเพแล้วก็จะหันว่ามีห้างที่จำหน่ายหมู่เครื่องอะไรอย่างเงี้ยของกินของฝากนะครับ ซึ่งทำจากลำไยเนาะ ลำไยซึ่งเป็นสินค้าที่เป็นของขึ้นชื่อของเมืองละปูนนะครับ เป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อนะครับ ห้างนี้อยากแนะนำสักหน่อยนะครับ เปิ้นมีขายฟองเต้าหู้ทอดนะครับ สามถุงร้อยนะครับ ถูกขนาดนะครับ รสชาติมันก็คล้ายๆข้าวเกรียบนะครับ แต่ว่าบ่มีน้ำมันบ่อมนะครับ แล้วก็บ่มีกลิ่นคาว บางคนบ่ถูกก็กลิ่นคาวของอันกุ้งพ่องปลาพ่องนี่ครับ ข้าวเกรียบฟองเต้าหู้นี่ก็จะตอบโจทย์นะครับ เอาไปกินกับน้ำพริกกินกับอะไรอย่างก็ได้นะครับ ล้ำดีอยู่นะครับ หรือว่าจะกินมาได้ก็ได้ เอาเตียวมาจนสู้สะพานก็จะเป็นอันวัดพระธาตุนะครับ ตอนนี้เราปิกมานะครับ ย้อนปิกมาข้ามขัวปิกมาทางเพใหม่นะครับเราเดินย้อนปิกมาทางฝั่งวันออกนะครับ ซึ่งเป็นถนนวัฒนธรรมเมืองยองแห่งกัมเนาะครับ เราก็จะมาเตียวย้อนเมือเนาะ รถเราจอดไว้ทางเพนะครับ บ่ได้จอดทางพุ้น บางคนมาเตียวแอววัดพระธาตุมีที่จอดรถมาจอดตรงเพก็ได้นะครับ ก็เตียวมาก็จะหันว่าจะมีบ้านโบราณบ้านเก่าๆนะครับ เปิดเปิดบริการเป็นที่นวดพ่องเป็นไอ้ยังพ่องนี่นะครับ เวลามาใช้บริการก็จะได้บรรยากาศนะครับ เหมือนย้อนยุคปิกไปบ้านเก่าๆเนาะ ก็ทำให้ชีวิตมันสโลว์ไลฟ์ขึ้นเห็นชัดนักนะครับ เตียวมาบางบ้านนะครับ เพื่อก็ปรับปรุงนะครับ บ้านนี้มีป้ายบักเก่านะครับ ป้ายว่าบ้านเมืองยองเนี่ยเป็นป้ายเก่าเลยนะครับเนาะ ว่าที่นี่คือบ้านเมืองยอง ตัดนี่นี่เปิ้นขายอันก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยนะครับ ข้าวซอยลำไยเนี่ยนะครับ เปิ้นเอาลำไยมาใส่ตัวโดยเฉพาะลำไยอีดอนี่นะครับ เปิ้นเอาหูปมาใส่ไว้ที่หน้าบ้านเลย <laughs> เป็นอีดอจัดใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นของเป็นชื่อเสียงของเปิ้นนะครับ สำหรับเมืองลำพูน วัฒนธรรมนี่ก็หมายถึงความเจริญนะครับ ถนนของวัฒนธรรมนี่ก็เหมือนถนนของความเจริญนะครับ คนเราถ้าเดินอยู่บนความเจริญ เราก็สามารถออกจากทุกข์ซึ่งมันเป็นความบ่เจริญได้นะครับ ก็ขอทุกท่านมีความสุขสวัสดีนะครับ จาก Loongtrivo ครับ สวัสดีครับ